JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมเนี่ยใครสนใจไฟล์เสียงของเจ้า Kemper นะครับ Stage หรือว่าจะเป็น Rack นะครับก็สามารถที่จะจัดกับ JUMBOH GUITAR FIRE ได้เลยนะครับอันนี้เป็นเสียงของพี่เสกโลโซนะครับใครที่อยากฟังเสียงก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ Kemper แล้วก็มี J U M B O H Jumbo นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับนะไป search ฟังเสียงได้เลยต่อออกมิกเซอร์ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับอ่านี่เลยครับไฟล์เสียงมีอะไรบ้างนี่ครับมีพี่เสกโลโซแล้วก็นี่เลยครับโอ้โหให้ดูอ่ะให้ดูเดี๋ยวไล่มาให้ดูนะครับมีตั้งแต่อ่านี่เลยมาร์คมีตั้งแต่อ่า ห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับมีเอเล็กมีบอนเนอร์มีดีเซลดิฟป๊อปมี เอ วี เอช โอ้โหต่างๆฟิตแมนนะครับ เอช แอนด์ เค นะครับโอ้โหแล้วก็มีของผมด้วยนะครับเพียบไม่หมดแค่นี้นะคือมีเขาเรียกว่าเป็นหมื่นๆไฟล์เสียงเลือกได้เลยนะครับนี่หรือว่าจะเป็นนี่พวก Slot Machine หรือว่าจะเป็นนี่เลยหินเหล็กไฟหรือว่าจะเป็นอ่า เอช อาร์ วี นะครับโอ้โห The Sun นะครับโอ้เพียบ Van Halen Yngwie Malmsteen โอ้โหเพียบนี่ผม save ไว้เยอะมากบอกได้เลยครับเยอะมากๆนะครับวิธีการลงก็ง่ายมากอ่ะสมมติว่าคุณชอบเสียงอ่ะเสียงของนี้อ่ะนะครับคุณได้ไปเสร็จปุ๊บคุณลากมาเลยลากมาเลยนะครับลากมาแล้วก็ให้ลงในช่องว่างๆเนี่ยสีเหลืองๆแบบนี้แล้วก็ปล่อยปึ๊กนะนะครับเนี่ยคุณคลิกไปเนี่ยนะครับนะอ่าคุณก็เล่นได้เลยครับมาอยู่ในนี้แล้วเห็นไหมนี่ง่ายมากเลยนะคุณไม่ต้องไปเสียเวลานั่งปรับเลยนะครับอ่านี่ผมเร่งเสียงให้ดูอันนี้คือผมถ่ายมือเดียวผมดีดแบบนี้เลยนะวันนี้ใช้ Tom Edison นะครับเป็นตัว setup เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคุณอยากได้เสียงอะไรไงแล้วคุณก็ปรับ อี คิว ให้เข้ากับกีตาร์คุณแค่นั้นเองครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาแล้วนะครับอ่ะคุณอยากได้อะไรอีกอ่ะเอา Yngwie Malmsteen เนี่ยผมจัดมาแล้วนะครับคืออันนี้มีเพียบอันนี้คือลองได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมง่ายมากๆเลยนะขั้นตอนง่ายมากๆแล้วที่สำคัญคือให้แบบจุกๆเยอะๆเลยคุณอยากได้อะไรคุณก็บอกได้เลยอ่ะ V A V H ก็ได้อ่ะนะครับ อี วี เอช อ่ะ อี วี เอช อ่านี่เลยครับ อี วี เอช สองพันยี่สิบสามเริ่มมาดึงมาปึ๊กลากปึ๊บเสร็จปึ๊บวางนะเนี่ยเล่นได้ทันทีครับไม่ต้องไปเสียเวลานั่งปรับโอ้โหนะครับอันนี้เป็นเสียงจากกล้องนะครับนะ <laughs> อันนี้คือผมดีดมือเดียวให้ให้ฟังนะครับนะให้รู้ขั้นตอนว่ามันง่ายมากๆนะครับคุณแค่โหลดไว้ในคอมนะครับแล้วก็ลากลงมาแค่นั้นเองครับนี่นะถ้าคุณอยากจะปรับ อี คิว เพิ่มคุณก็มาที่ อี คิว ได้เลยแล้วก็ปรึกษาผมได้เลยเออคุณอยากได้หนาๆอ่ะเพิ่มหนาเข้าไปเพิ่มเบสเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับอยากได้บอกว่าลดแหลมลงมาหน่อยอ่ะอย่างนี้ลดแหลมนะครับเห็นไหมก็หึมลืมล่ำเลยเห็นไหม อันนี้ดีดมือเดียวนะฮะ ให้ดูฟังได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจไฟล์เสียงของเจ้า Kemper นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rack หรือว่าเป็นหัวแอมแบบนี้นะครับ ได้เลยครับ ลงด้วยกันได้เลยนะครับ จัดไปได้เลยครับ มีเยอะมาก บอกได้เลยครับ มีเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ นี่ครับ โอ้โห แม่เจ้านี่ ดู ให้ดูเลยนะครับ มันเยอะจริงๆนะครับ เยอะมากๆ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห มันคือมันเยอะมากอะ เป็นหมื่นหมื่นไฟล์เสียงอะคุณ คือเยอะมากนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ จุกๆเลือกได้เลยนะครับ มีทุกรุ่นทุกอันนะครับ ไอ้ที่เขาหากันเนี่ยนะครับ อันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะว่าลากมาลงได้ นี่เป็นพวกน่าจะเป็นหัวแอมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ โอ้โห มันคือเนี่ยเห็นไหม คือมันเป็นเขาเรียก ไอ อาร์ เป็นหัวแอมเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกลงได้เลยนะครับ เนี่ย โอ้โห เยอะมาก เยอะจัดจริงๆนะครับ นะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โอ้โห นี่เห็นไหม อันนี้เป็นไฟล์เสียง ถ้านามสกุลนี้จะเป็น อ่า เป็น เป็นไฟล์เสียง เป็นเสียงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนามสกุลเนี่ยนะ เค พี อ่า from man อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น preset นะครับ อ่ะ คุณอยากได้ Bonner ใช่ไหมอ่ะ คุณก็ลากลงไปอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม คือมันง่ายอ่ะ คุณไม่ต้องไปเสียเวลานั่งปรับเลย อยากได้ดีเซลใช่ไหม เอาลากลงไปเลยนะครับ หรือใครซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับ ก็จะ อ่า ลากพวกนี้ลงให้อยู่แล้วนะครับ set up เสียงให้พร้อมเนี่ย เห็นไหมดีเซลมาหนาๆเลย โอ้โห เอส ที เก้า นะฮะ Ibanez เอส ที เก้า เลย เสียง clean โอ้โห หนาดีจังเลย preset นี้ใช้ได้เลยนะนะครับ อ่ะ นี่ครับ แบบนี้ง่ายๆเลยนะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องเสียเวลานั่งปรับนะครับ บางทีเราปรับเนี่ย ถ้าคนปรับเป็นมันก็ดี แต่ถ้าคนปรับไม่เป็นเสียเวลาแล้วคุณไปปรับไม่เป็นแล้วคุณก็ขายทิ้ง ถูกไหมอ่า มันเป็นอย่างนั้นเลยส่วนใหญ่นะครับ ทุกเอฟเฟกต์มันมาดีอยู่แล้ว แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะศึกษาไม่มีเวลาศึกษาคือทำงานเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ซื้อไฟล์เสียงไปนั่งลงเลย ลงแล้วก็เล่นได้เลยครับ ต่อออกมิกเซอร์ได้เลยสบายๆ ไม่ต้องเสียเวลาแม้แต่น้อยนิด การเสียเวลาเป็นเรื่องที่คนเนี่ยไม่อยากเสียอยู่แล้วนะครับนะเชื่อผมนะครับ อ่ะโอเค จัดไปนะครับ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักแชทมาได้เลยครับ